ครับผมเอก Akponential ครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ 8 features ใน MIUI ที่ผมคิดว่ามันน่าใช้ และคุณควรลองใช้ดู ก็หลังจากที่ผมลองรีวิวมือถือไปละตัว Xiaomi 12 เนี่ย ใครยังไม่เคยดูไปดูได้ ก็แล้วก็เล่นตัว MIUI เนี่ยมา 2-3 อาทิตย์ละ ก็มี 8 feature ที่ผมคิดว่าให้มันน่าสนใจนะ อย่างแรกเลยก็คือตัว Mi Remote Mi Remote เนี่ยก็คือการที่ทำให้มือถือของเราอะ Xiaomi หรือว่า Poco Phone เนี่ยที่มีตัว IR emitter เนี่ยสามารถที่จะเป็นรีโมทคอนโทรลทีวี พัดลม control aircon อะไรพวกนี้ได้ที่ใช้รีโมทแบบ IR ก็วิธีการใช้งานก็ไม่ยากมันเป็นแอปอยู่ในโฟลเดอร์ Tool ก็เข้าไปในแอปนั้น เสร็จแล้วก็ set up ตาม step เลย ก็คือเลือกก่อนว่าจะใช้อุปกรณ์เป็นอะไรอย่างทีวีอย่างผมพิมพ์ทีวีก็เลือกทีวีแล้วก็เลือกแบรนด์ว่าแบรนด์คืออะไรก็เลือก LG อะไรเงี้ย เสร็จแล้วมันก็จะมีว่าไอ้รีโมทในแบรนด์ทีวี LG เนี่ยมีกี่แบบ มันก็จะให้เรากดไล่ไปเรื่อยๆ กดแล้วก็ดูว่าทีวีมัน response ไหม ก็ถ้า response ปุ๊บก็รู้เลยว่าอันนี้คือรีโมทที่ใช้เป็นคลื่นที่ใช้กับทีวีเราได้ ก็เสร็จเลย ก็ตัวนี้นอกจากที่จะเป็นแอปอยู่ใน โฟลเดอร์ Tool แล้วเนี่ย ตรงControl Center ของ Xiaomi อ่ะก็สามารถจะเป็น shortcut เปิดเรียกได้เหมือนกัน ผมว่าสะดวกดี 2. feature ที่เปิดแล้วทำให้เสียงจากหูฟังเนี่ยดีขึ้นเลย คุณจะฟังเพลงแบบเพราะขึ้นเลย มันทำได้ไง คือมันทำด้วยทฤษฎีที่ว่าเมื่อคุณอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คุณแก่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คุณจะได้ยินเสียงสูงน้อยลงเรื่อยๆ ได้ยินเสียงสูงความถี่น้อยลงแล้วก็เบาลงเรื่อยๆ พอแบบนั้นเลย ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้มันก็จะไป compensate ให้คุณได้ยินเสียงความถี่สูงมากขึ้นตามนั้นเลย คือ เวลาคุณจะใช้เนี่ยก็เข้าไปที่ตัว จริงๆคุณต้อง pair หูฟังก่อนนะ คือถ้าไม่ pair ไม่ต่อหูฟังเนี่ยจะเปิดใช้ไม่ได้เลย pair หูฟังเสร็จปุ๊บ ก็ไปปิด Dolby Atmos เสร็จแล้วก็เข้า Setting Sound and Vibration Sound Effect แล้วก็ Volume Adjustment เข้าไปปุ๊บเนี่ย คุณก็จะใช้ง่ายๆ คือเลือกอายุไปเลยก็ได้ ว่าคุณอายุประมาณเท่าไหร่ ฟังปุ๊บก็จะเสียงดีขึ้นเลย หรือผมแนะนำให้คือทำแบบ Custom Preset ก็คือ เลือกไปปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นเสียงตูดตูดตูดให้คุณได้ยินอ่ะทั้งหูซ้ายและหูขวาสลับไปสลับมา แล้วก็เสียงสูงเสียงต่ำสลับไปสลับมา เลือกปุ๊บมันก็จะสร้างโปรไฟล์หูคุณแหละว่าเสียงอันไหนเนี่ยที่คุณได้ยินคุณก็กด yes ไป เสียงไหนที่คุณไม่ได้ยินคุณก็กด no ไป ทำไปเรื่อยๆโปรไฟล์หูคุณก็ออกมาว่าคุณได้ยินเสียงสูงต่ำตรงไหนมากขึ้นมากขึ้น หรือว่าตรงไหนน้อยลงหรืออะไรเงี้ยก็เอาไปใช้ได้ เสร็จแล้วเวลาคุณเปิดตัว preset ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยไปลองฟังเพลงดู เสียงดีขึ้นชัวร์ครับ 3. Back tap Back tap ก็คือการที่เอานิ้วเราเนี่ยแตะข้างหลังของมือถือเราใช้มันเป็น shortcut หรือใช้มันเปิดแอปอะไรได้ตามที่เราต้องการ ก็ผมว่าค่อนข้างสะดวกดี ก็คือ 3 อย่างที่ผมเห็นแล้วมันมีประโยชน์ที่ผมชอบก็คือ แตะแล้วให้มัน capture หน้าจอ หรือแตะแล้วให้มันเปิดแอปcalculator หรือแอปเครื่องคิดเลข ผมใช้ค่อนข้างบ่อย หรือ 3 แตะแล้วให้มันเปิดแอปกล้องในการถ่ายรูปก็แบบ shortcut ไวๆอะไรเงี้ย ก็คือตอนแรกอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ค่อยเสถียรอะไรเงี้ย แต่พอใช้ไปใช้มาเนี่ยผมเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันทำงานยังไง แล้วทำไงให้มันเสถียรขึ้น ก็คือ1เนี่ยคือมันสามารถเลือกได้แบบว่าแตะ 2 ครั้งเนี่ยให้ไปทำอะไร และแตะ 3 ครั้งให้ไปทำอะไร คือถ้าเปิดทั้ง 2 อย่างเนี่ยมันจะงง แล้วบางทีก็เปิดผิดเปิดถูก แล้วบางทีก็ไม่เปิดเลย แนะนำให้เปิดแค่อย่างเดียวสำหรับผมคือเปิดเป็นแตะ 3 ครั้งแล้วให้ทำอะไร เสร็จแล้วแตะ 3 ครั้งให้ทำอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย ส่วนตัวแล้วผมเลือกเป็นเปิดcalculator เปิดเครื่องคิดเลขนี่แหละว่าเป็นทำอะไร เสร็จแล้วแตะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอมันเปิดแล้วเนี่ย คุณปิดแอปลงไปเนี่ย คุณจะแตะ 3 ครั้งให้มันขึ้นมาอีกทีหนึ่งเลยอ่ะ มันจะไม่ขึ้น มันจะ delay นิดนึง คือคุณต้องรอประมาณสัก 5 วิหลังจากที่ปิดแอปไปแล้ว แล้วค่อยแตะ 3 ครั้งใหม่ มันถึงจะขึ้นมาใหม่ อะไรประมาณนี้พอเข้าใจตรงเนี้ยแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันเสถียรขึ้นมีประโยชน์มากขึ้น คุณสามารถไปเปิดใช้ได้ที่ setting additional setting gesture shortcut แล้วเข้า back tap แล้วก็ไปเลือกดูครับ ข้อ 4 กดปุ่ม power 2 ครั้ง แล้วก็เป็น shortcut ไปเปิดแอปกล้องไว้ถ่ายรูปแบบไวๆ ก็ใช้ได้ทั้งตอนที่แบบปิดมือถืออยู่ หรือว่าเปิดมือถือใช้งานอยู่ก็ใช้ได้เหมือนกัน วิธีการใช้ก็ไปเปิดที่ setting additional setting gesture shortcut launch camera แล้วก็เลือกเป็น double press power button หรือว่าคุณจะใช้ volume ก็ได้ แต่ผมถนัด power button มากกว่าคือใช้ปุ่ม power เนี่ยใช้ทั้งอย่างที่บอกใช้ได้ทั้งตอนปิดเครื่อง หรือตอนเปิดเครื่องก็ใช้ได้ 5. เปิด QR code scanner แบบไวๆ ปกติ Xiaomi เนี่ยมีแอปตัวสแกน QR code อยู่แล้ว ก็คืออยู่ในโฟลเดอร์ Tool แล้วก็แอปชื่อ scan หรือว่าเราเปิดจากตัว Control Center ก็ได้ เปิดแล้วมี toggle ของสแกนก็เปิดได้ แต่ว่าเราสามารถเปิดไวกว่านั้นได้อีก โดยเฉพาะตอนที่เครื่องมันปิดอยู่ ก็คือเรากดสแกนลายนิ้วมือใช่ไหม แล้วกดค้างไว้ ค้างไว้เสร็จปุ๊บก็จะมีให้เลือกเลยว่าเข้าตัวสแกนเนอร์ ตัวเนี้ยสามารถเข้าแบบตรงๆอย่างนี้ได้เลย โดยไปเซตที่ setting password and security fingerprint unlock แล้วก็ shortcut เสร็จแล้วก็ไปเปิดไอตัว fingerprint shortcut เปิดไอเป็น press and hold แล้วก็สามารถที่จะทำแบบที่ผมบอกได้ครับผม 6 Sidebar Sidebar ก็คือลากมาจากขอบของหน้าจอเนี่ยจากด้านข้าง เสร็จแล้วก็จะมีแอป shortcut ให้เข้าไปเปิดได้เลยตรงๆ ไวๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะอยู่หน้าไหนก็สามารถที่จะเลือกอย่างนี้ได้ ก็สามารถที่จะ customize ได้ว่าจะเอาแอปอะไร แล้วก็เวลาเข้าไปเปิดก็เข้า setting special feature แล้วก็เปิด sidebar ตัวนี้ครับ 7. สามารถวัด heart rate ได้ด้วย โดยใช้ตัวที่สแกนลายนิ้วมือในการวัด เท่าที่ผมลองเทียบเนี่ยกับตัว ECG ของ Polar S10 เนี่ยซึ่งเป็นตัว Golden Unit เนี่ยตัวมาตรฐานในการวัด heart rate เนี่ยผมว่าค่อนข้างถูกต้องเลยนะก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน แต่ก็จะใช้ก็ สมมติว่าเวลาฉุกเฉินหรือสงสัยอ่ะอยู่ดีเฮ้ยรู้สึกหัวใจเราเต้นเต้นไวหรืออะไรเงี้ยอยากรู้ heart rate เท่าไหร่ก็มาใช้ได้แหละ หรือถ้า ผู้สูงอายุหรือคนที่เรารู้จักให้อยู่รู้สึกว่าผิดปกติหัวใจเต้นปกติอาจจะใช้ตัวนี้confirm ได้ชั่วคราว อันสุดท้าย feature สุดท้ายเรียกว่า second space คือตามชื่อของมันเลย ก็คือเป็นพื้นที่ที่ 2 คือ feature เนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ ชอบเอามือถือให้คนอื่นใช้ หรือจริงๆไม่ได้ชอบแต่ว่าคนอื่นชอบมาใช้มือถือเราอะไรเงี้ยอย่างมีลูก ให้ลูกใช้มือถือเราบ้าง มีแฟนแฟนมาใช้มือถือเราบ้าง หรือว่าใครไม่รู้แหละมาชอบใช้มือถือเราอะไรเงี้ยเราไม่อยากจะแชร์ข้อมูลส่วนตัวของเราในเครื่องมือถือให้เขาใช้นี้เลย พอใช้นี้ปุ๊บเนี่ยคือเราสามารถที่จะสแกนลายนิ้วมืออีกลายนิ้วมือนึงนะปกติเวลาเราเข้าอาจจะใช้ลายนิ้วมือนิ้วโป้งขวา ก็เข้าเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ 1 ของเรา ตัวนี้เข้าที่ 2 ใช้ลายนิ้วมือ โป้งซ้ายก็ได้ พอเข้าปุ๊บใส่รหัสปุ๊บ มันจะเข้าไปเป็น second space เลย second space ก็คือเป็นเหมือนมือถือใหม่อีกเครื่องหนึ่งเลย ก็คือหน้าจอ home หน้าจออะไรก็เป็นอีกแบบหนึ่งเลย ในแอป Gallery ก็จะไม่มีรูปที่เราถ่ายใน first space ของเรา ใน การโทรหรืออะไรก็จะไม่มีเบอร์โทรไม่มีอะไรของเรา แล้วแอปที่อยู่ใน second space เนี่ยก็จะเป็นแอปชุดใหม่ที่อยู่ ในตัว second space เลยไม่เกี่ยวกับแอปชุดที่อยู่ใน first space ของเราเลย มันคือเหมือนเป็นอีกพื้นที่หนึ่งเลยงั้นเวลาอันนี้ก็เหมาะสำหรับลูกเล่นเกมก็ลงเกมมาใน second space หรืออะไรเงี้ยก็แยกกันไปเลย ผมว่าก็เจ๋งดี ครับ ครบไปแล้ว 8 feature ก็ไปลองใช้กันดูครับ ชอบไม่ชอบไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ ส่วนใครมี feature อื่นที่ผมไม่ได้พูดในนี้แล้วมันน่าสนใจก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้ครับผม วันนี้ไปก่อน ผมเอก Akponential ครับ